คุณเชื่อไหมครับ ว่าที่ทำงานของเราทั้งสองคน คือที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะออเดอร์ที่กำลังสั่งนะคะสำหรับตัวนี้
ชีวิตแม่ค้าออนไลน์จะมีอะไรมากคะ
นี้นะคะ
ก็แค่ทำตัวเองให้ดูดี
เราเราจะส่ง
ขยันแชร์ แล้วก็ขยันโพสต์
อ่า
โอเคนะคะ ตัวเนื้อครีมตัวนี้นะคะ
ก็เพราะว่าลำพังเงินเดือนลูกจ้างธรรมดา คงไม่สามารถทำให้ครอบครัวของผมสบายขึ้นมาได้ การหารายได้เพิ่มจึงเป็นทางรอดที่ผมเลือกครับ ถ้าอยากมีรายได้เพิ่ม ก็แค่ลงแรงเพิ่ม มันจะไปยากอะไร ผมจะดูแลที่บ้านให้มีความเป็นอยู่ที่ดี ด้วยมือของผม
สมัยนี้สื่อออนไลน์แรงจะตาย แค่เราหาสินค้าที่เป็นกระแส ซื้อมาขายไปกำไรเข้ากระเป๋า ก็เราไม่อยากทำงานประจำ อยากมีไลฟ์สไตล์ที่สามารถกำหนดได้เองค่ะ พอทำสักพัก คู่แข่งก็มีเยอะขึ้น ดาราหรือใครๆก็ออกมาขายแข่ง เจ้าของสินค้ายังมาขายแข่งเลย บางครั้งโรงงานก็แอบลดคุณภาพสินค้า ตอนนั้นปัญหาเริ่มมีเยอะขึ้น
ร่างกายก็มีขีดจำกัด ทำให้ผมรู้เลยครับว่าที่ผ่านมาผมใช้ร่างกายใช้เวลาเพื่อหาเงิน และวันหนึ่งที่ผมใช้ร่างกายไม่ได้ มันก็เท่ากับว่าผมหาเงินไม่ได้เช่นกัน เฮ้ย เธอ เธอ มาดูโพสต์นี้ดิเร็วมาเร็ว
โพสอะไรหรอ
มาเร็วมาเร็ว นี่ไง ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ย ลองทักไลน์หาพี่เขาดูไหมอ่ะ
นี่แหละกะทักเลย ใช่ครับ วันนั้นเป็นวันแรกที่เราตัดสินใจ นูสกินคือของจริง ที่นี่คือโอกาสใหม่ พี่ๆครับ ธุรกิจนูสกินทำออนไลน์ได้ไหมครับ
โอ้แน่นอนครับ ธุรกิจ Nu Skin เนี่ยเป็น network marketing ที่ทำออนไลน์เนี่ยได้ทั่วโลก
เนี่ยมีมีดูเนี่ยเนี่ยพี่มีรายได้เนี่ยเกือบห้าสิบประเทศทั่วโลกแล้วเนี่ย
และนี่แหละคือช็อตที่เปิดใจผมเลยครับ นูสกินเป็นธุรกิจเครือข่ายที่เราขยายกลุ่มลูกค้าไปได้มากเกือบ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับชายหญิงที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต
และวันนั้นผมได้คำตอบแล้วว่า นูสกินคือธุรกิจเครือข่ายที่เราทำออนไลน์ได้ ผมเป็นคนรุ่นใหม่ และผมกำลังทำงานกับคนรุ่นใหม่
จริงๆแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เรายังใช้โซเชียลทำงาน เราแชร์ เราโพสต์ แต่ที่เปลี่ยนมันคือคุณภาพชีวิตต่างหาก
เราก็ยังกินข้าวสามมื้อเหมือนเดิม แต่เรามีเวลาลื่นลมกับอาหารมากขึ้น เรายังได้ใช้ชีวิตอิสระ และเราได้เที่ยวในวันธรรมดาด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เราได้อิสรภาพจากนูสกิน ได้เที่ยวฟรีแบบ Exclusive
วันนี้เราก็ยังทำงานผ่านโลกโซเชียล
ก็เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องสินค้าไงครับ เพราะนูสกินมีสินค้าที่เป็นนวัตกรรม อยากขายอะไร เราก็แค่แชร์ ไม่ต้องสต็อกของให้เงินจม เหมือนที่ผ่านมาเลยครับ
สถานที่ทำงานเราก็ยังทำที่ไหนก็ได้ค่ะ
และนูสกินเป็นธุรกิจเครือข่ายที่เราขยายกลุ่มลูกค้าไปได้มากเกือบ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยครับ นูสกินคือของจริง พวกเราทำได้แน่นอน เพราะมีคนทำได้มาแล้ว โอ้เฮ้ยเพื่อนๆ มาดูแอปนี้กัน เราจึงสร้างทีม เราสอนทีม เพื่อความสำเร็จร่วมกัน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเนยด้วยครับ
ทุกคนจะปกป้องความฝันของตัวเองใช่หรือไม่
ธุรกิจนูสกินทำให้เราค้นพบเลยครับว่า เรามีพลังที่มากพอที่จะทำให้ชีวิตของใครหลายๆคนเปลี่ยนไป
นี่รถใครอ่ะ
อ้าวใครขับก็รถคนนั้นสิครับท่านพ่อ